ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ Mommy Teenews มาแล้วนะคะ มาเจอกันแน่นอน มีข่าวอัปเดตในเรื่องเกี่ยวกับข่าวประชารัฐการได้รับเยียวยาต่างๆ มาฝากแน่นอนนะคะ ล่าสุดค่ะครม.นะคะ ประชุมในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาไฟเขียวจ่ายเยียวยาเพิ่มเติมอีก สาม จังหวัดแล้วนะคะ นั่นก็คือฉะเชิงเทราชลบุรีอยุธยาค่ะ เนื้อหาข่าวเป็นยังไงนะคะ เรามาฟังกันเลย รายงานข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะคะ เปิดเผยว่าในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมจากการประชุมครม.นะคะ เห็นชอบค่ะตามที่สภาพัฒน์เสนอให้มีการขยายขอบเขตการบรรเทาผลกระทบ และการปรับปรุงรายละเอียดของมติครม.เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม หกสี่ เพื่อให้ครอบคลุมพื้นที่ซึ่งศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดได้ประกาศยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดสีแดงเข้มในพื้นที่ สิบ จังหวัดกลายเป็น สิบสาม จังหวัดนะคะก็คือกรุงเทพนครปฐม นนทบุรี นราธิวาส ปทุมธานี ปัตตานี ยะลา สงขลา สมุทรปราการ สมุทรสาครนะ โดยพื้นที่ที่เพิ่มมา สาม จังหวัดก็คือฉะเชิงเทรา ชลบุรี และอยุธยา โดยนะคะได้กำหนดนะคะว่าจะต้องมีเก้ากลุ่มอาชีพนี้เท่านั้นนะคะ ที่จะได้รับเยียวยาเพิ่มเติมนะคะ เป็นเวลา หนึ่ง เดือนนะในกลุ่มที่จะได้รับ ห้าพัน นี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ก่อสร้างที่พักแรมและบริการด้านอาหาร ศิลปะบันเทิงและนันทนาการ กิจกรรมบริการด้านอื่นๆ ตามที่สำนักงานประกันสังคมกำหนด ขายส่งและขายปลีกซ่อมยานยนต์ ขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า กิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน กิจกรรมวิชาชีพวิทยาศาสตร์และทางวิชาการ และเก้าข้อมูลข่าวสารและการศึกษานะคะ โดยการให้ความช่วยเหลือแรงงานในระบบประกันสังคมก็แบ่งเป็นสามกลุ่มค่ะ คือ หนึ่ง กลุ่มแรงงานตามม สามสิบสาม นะคะก็คือจะมีจ่ายเยียวยาให้รายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้อีก แล้วก็มีจ่ายสมทบในกรณีที่เป็นลูกจ้างสัญชาติไทยอีก สองพันห้าร้อย บาท กลุ่มนี้จะได้สูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ ในม สามสิบสาม นะ สำหรับผู้ประกอบการค่ะ ก็จะได้รับเงินช่วยเหลือตามจำนวนลูกจ้างสูงสุดไม่เกิน สองร้อย คนในอัตรา สามพัน บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ สาม ผู้ประกันตนม สามสิบเก้า และ สี่สิบ นะคะ สัญชาติไทยที่ยังคงประกอบอาชีพในปัจจุบันนะจะได้รับเงินนะคะ ห้าพัน บาทจำนวน หนึ่ง เดือนนะคะ ก็หากใครยังไม่ลงทะเบียนมาขึ้นม สี่สิบ ก็รีบลงทะเบียนไล่เลยนะคะ สำหรับกรณีที่เป็นผู้ประกอบการที่ไม่มีลูกจ้างนะ แต่ยังไม่อยู่ในระบบประกันสังคมให้เตรียมหลักฐานสำหรับการลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สี่สิบ ในระบบประกันสังคมกับสำนักงานประกันสังคมภายในเดือนกรกฎาคม หกสี่ นะคะ เพื่อให้สามารถได้รับความช่วยเหลือในอัตรา ห้าพัน บาทจำนวน หนึ่ง เดือนเหมือนกันเลย และในกรณีที่เป็นผู้ประกอบการในระบบถุงเงินภายใต้โครงการคนละครึ่งและเราชนะนะคะ จะขยายการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการในระบบถุงเงินจากเดิมที่กำหนดให้ความช่วยเหลือเฉพาะผู้ประกอบการในร้านอาหารและเครื่องดื่มเป็น ห้า กลุ่ม รวมถึงร้านโอท็อปร้านค้าทั่วไป ร้านกิจการขนส่งต่างๆนะคะ โดยหากใครในกลุ่มนี้ที่เป็นผู้ประกอบการและไม่มีลูกจ้างนะคะ ก็ให้ดำเนินการลงทะเบียนเป็นผู้ประกันตนม สี่สิบ เพื่อให้สามารถได้รับเงิน ห้าพัน บาท เช่นเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าสรุปล่าสุดนะคะ เมื่อก่อนมี สิบ จังหวัดทีนี้อีกเพิ่มอีก สาม ก็เป็น สิบสาม จังหวัดในการที่จะได้รับเงินเยียวยาในกลุ่มประกันสังคมหากใครที่ประกอบอาชีพอิสระนะ แต่คุณยังไม่ได้อยู่ระบบประกันสังคมก็ต้องไปสมัครประกันสังคมม สี่สิบ นะคะภายในเดือนกรกฎาคมนี้คุณก็จะได้รับเยียวยา ห้าพัน บาทค่ะขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้มากๆนะคะจากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงคอกบิสนิวส์ ดอท คอม ด้วยมีปัญหามีข้อข้องใจอะไรสามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้เลยค่ะ ค่ะแล้วทีก็มีอะไรมาแนะนำด้วยนะคะในช่วงนี้ข้าวยากหมากแพงเหลือเกินหากใครนะคะสนใจนะคะอยากมีผลิตภัณฑ์ตัวเองนะคะที่จะนำมาขายแต่ไม่รู้จะทำเพจยิงแอดยังไงนะคะจะแต่งภาพยังไงให้เพจดูดีนะคะที่มีคอร์สดีๆที่สอนด้วยโค้ชเงินล้านนะคะเป็นโค้ชที่ออกรายการอายุน้อยร้อยล้านมาแล้วนะคะเพียงคอร์สละเก้าสิบแปดบาทนะคะสอนคุณให้เป็นได้เลยนะคะแต่ถ้าหากใครก็ยังไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีล่ะจะไปเรียนเพื่ออะไรนะคะในคอร์สนี้เขาก็มีสินค้าแนะนำด้วยเผื่อเราสนใจหรือจะเอาไปต่อยอดขายอย่างอื่นก็ได้นะคะฝากด้วยค่ะ
เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ